Intellectual property หรือทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไรนะครับ อธิบายตามองค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะครับ หรือว่า WIPO เนี่ยบอกว่า ไอ พี นะครับคือ สิ่งที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์นะครับ หรือว่าความมุมานะพยายามนะครับในการที่จะ research ศึกษาวิจัยในการสร้างสรรค์ในการทดลองนะครับ ในการวาดมันขึ้นมานะครับ กลายเป็นทรัพย์สินไม่มีตัวตนอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ได้ในเชิง สร้างมูลค่าให้ทางธุรกิจได้ อันนี้เรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญานะครับ หลักๆแล้วเนี่ยใน ทั่วไปนะครับทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับ คือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่า industrial property กับ ลิขสิทธิ์นะครับ โดยโดยทั่วไปเนี่ยคนเราจะเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นโดยเฉพาะคนไทยนะครับ จะเรียกทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์เลย ขออนุญาตโทรมาว่าอยากจะขอจดลิขสิทธิ์โลโก้ครับอะไรอย่างเงี้ยครับ หรืออยากจะขอจด ลิขสิทธิ์ ภาพวาดอะไรเงี้ยครับ คือทุกอย่างขึ้นต้นด้วยลิขสิทธิ์หมด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มันยังมีทรัพย์สินทางปัญญาอีกหลายประเภทนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ และในอนาคตมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกตามการพัฒนาของเทคโนโลยีนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ผมพูดมาเยอะแล้วนะครับ จะชี้ให้เห็นมากขึ้นก็คือว่าในผลิตภัณฑ์หนึ่งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรถเบนซ์เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องมี patent หนึ่งฉบับนะครับ เช่น patent ฉบับนี้คุ้มครองเบนซ์ซีรีส์นี้อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นการ design scope of protection ที่แคบมากๆ คือ patent ฉบับเดียวคุ้มครอง product product หนึ่งเลย ถ้า patent นี้หมดอายุไป product นั้นก็คือตกเป็นของสาธารณะเลยไอ้แบบนี้กลยุทธ์ในการคุ้มครองแบบนี้อาจจะยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เขาจึงใช้ patent หรือทรัพย์สินทางปัญญาหลายๆตัวในการคุ้มครอง product product หนึ่งนะครับ รู้หรือเปล่าว่าเบนซ์คันหนึ่งนะครับมี patent อยู่มากกว่าพันฉบับนะครับ patent เกี่ยวกับระบบเบรก patent เกี่ยวกับเครื่องยนต์ patent เกี่ยวกับ seat belt เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ตัวเบนซ์เนี่ยครับก็ยังมี สิ่งที่เรียกว่าเครื่องหมายทางการค้านะครับ เช่นโลโก้เบนซ์โลโก้ตัวนี้มี value มหาศาลถูกไหมครับ ถ้าไปแปะ กับผลิตภัณฑ์อะไร แปะกับรถอันไหน มูลค่าของรถเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น ตัวนี้คือ เครื่องหมายทางการค้านะครับ นอกจากนี้ก็จะมี ไอ พี ประเภทอื่นๆ เช่น Design Patent นะครับ หรือว่าสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ เช่นโฉมรถยนต์นะครับ ดีไซน์ตัวไฟหน้าที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบดีไซน์ลักษณะแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ คือ ประเภทของทรัพย์สินปัญญาหนึ่งประเภทที่อยู่ใน ตัวผลิตภัณฑ์